Yeah, boom, the sound consumes. Get the ill style and the shit go boom, bang, like boomerang slang when we come back. Every man.
เมื่อวานมาถึงสปัน สามทุ่มกว่ามั้งเกือบสี่ทุ่ม มืดมาก เดี๋ยวดูดิ ตื่นเช้ามา นี่แปดโมงแล้วนะ ก็เจอวิวอย่างนี้ เดี๋ยวจะปล่อยให้ดูวิวของสปันไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เป็น time lapse ไปแล้วกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกินข้าวกัน
Yeah, boom, the sound consumes. Get the ill style and the shit go boom, bang, like boomerang slang when we come back. Every man, every woman hype on the track. Basement freaking, get the shit we speaking, tweaking on the floor, you want more. Music is our addiction, get the friction, like a needle to the record, coming with the iction, ill shit, fiction, faction, tactics. Everybody know it's every man come back quick. Yeah, you coming with the hip hop sound. It's not dead, resurrected right now.
Come on, baby, get on down, get on down with your best, with your best. Come on, baby, get on down, get on down with your best, with your best.
Yo, I'm grounded, you found it. That's right, astounded, pounded the pavement, raving. Ah, yeah, enslaved to the slave ship of rap. Take it like that with that boom bap. Take a stand, take a stand. That's right, get it,
ตอนนี้ก็ออกมาจากสปันแล้วเนาะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังจุดต่อไป เดี๋ยวติดตามกันดูว่า next stop เราจะไปหยุดกันที่ไหน ติดตามกันดู เขียวๆ หลังฝนตกสวยๆ จุดหมายปลายทางของวันนี้ก็คือดอยสกาด ขอสปอยก่อนเลยว่าสวยและก็ออร์แกนิกมาก ระหว่างทางจากบ่อเกลือไปปัว มีทางหลวงแผ่นดินที่สวยที่สุดเส้นหนึ่งเชื่อมระหว่างสองอำเภอนี้เข้าด้วยกัน
Get on down, get on down with your bad self, with your bad self.
ด้วยภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงต่ำสลับกัน เส้นทางก็จะมีโค้งพับกันไปมาสลับกับความชันของภูเขา แต่โค้งแค่เนี้ยไม่ขนามือของพี่อาร์มพรีเมียมไรเดอร์ของเราหรอก เห็นสวยๆแบบเนี้ย ถ้ามาซ้อนมอเตอร์ไซค์เองเนี่ย โอ้โห มือจิกเบาะแทบขาด
Looking forward to see you. I hope I will lose control. Love you every night, but checking the time, 'cause I loving you all night long.
การพาตัวเองออกจาก comfort zone มาท่องโลกกว้าง ก็ยิ่งย้ำให้รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยช่างกว้างใหญ่ แล้วก็สวยกว่าในภาพถ่ายเหลือเกิน กะเพราไก่ไข่ดาวมื้อกลางวันแบบธรรมดาธรรมดา กับวิวราคาหมื่นล้านนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมถนนลอยฟ้าเส้นนี้ ถึงเป็นที่ใฝ่ฝันของเหล่าไบเกอร์ทั้งไทยและต่างชาติ ว่าจะต้องมาโดนกันสักครั้งหนึ่งขอแวะที่นี่หน่อย ร้านกาแฟไทยลื้อ คนขับขอร้อง แล้วคนซ้อนก็ขอหนึ่งงีบ ตอนนี้บ่ายสามโมงจะสี่โมงแล้ว ร้อนแล้วก็ง่วง หลับสักตื่นหนึ่งนะ Good night.
บทจะมีแดดก็แดดแรงเลย ดูใบหน้าอันอิดโรย
การเดินทางวันนี้จากสปันถึงดอยสกาด ระยะทางไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโล แต่เส้นทางเป็นโค้งกับเขา ก็เลยใช้เวลาเกือบทั้งวันเหมือนกัน ตอนนี้อีกประมาณ สิบ กิโลก็ถึงที่พักแล้ว เย้ สวยมะ ออกมาดูเองสวยกว่าในจอหมื่นเท่า
ไอ้แดง <laughs> เย้ ในที่สุดเราก็ถึงที่พักคืนนี้แล้ว ที่ม่อนสกาดที่ปัวเนาะ เมื่อกี้แอบหลับว่ะ หลับจริงจังด้วย แต่ยังไงยังไงก็วิวสวย สวย เดี๋ยวจะให้ดูทำแลบไปเรื่อยๆเด้อ
ที่นี่ยังไม่มีไฟฟ้า ก็เลยต้องใช้โซลาร์เซลล์ล้วนๆ คำว่าประหยัดก็เลยเป็นเรื่องจำเป็น
ขาหนีบครับเวลาปั่นขาหนีบ
อืม
กาแฟรสชาติธรรมดาธรรมดา อุปกรณ์บดแล้วก็เครื่องชงบ้านๆ แต่วิวแบบเนี้ยหาไม่ได้กับร้านกาแฟเฟี้ยวๆในเมืองนะคะ แล้วยังไง ใครยกภูเขาออกไป นั่น บินทะลุเมฆมาเลย ภาพ Magic Moment แบบเนี้ย ถ้านั่งอยู่ในพารากอนก็คงไม่ได้เห็นนะคะ
ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงกว่าแล้ว จะเดินทางต่อ
จากดอยสกาดไปภูลังกาจังหวัดพะเยา ระยะทางแค่ประมาณ ร้อย กิโลเมตรเอง แต่ใช้เวลาเกือบ สาม ชั่วโมง เพราะทางเป็นเขา และฝนก็ตกตลอดทาง นอกจากตูดชาแล้ว การตากฝนก็ยังเป็นเรื่องธรรมดาของทริปนี้
วันนี้ก็คือวันสุดท้ายของการเดินทางรถทริปของเราครั้งนี้แล้วเนาะ ชีวิตอะเราชอบคำว่า touring มากๆเลย ยิ่งแบบว่า สองสาม ปีมาเนี้ยมันเหมือนเปิดโลกของเรา แล้วก็การขี่มอเตอร์ไซค์อย่างหนึ่งที่เราชอบเนี่ย ก็คือว่าเพื่อนใหม่เต็มไปเลยจ้า เมื่อกี้ขี่รถมา คนนั้นมีปัญหารถมีปัญหาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันว่ามาจากไหนมีแจกสติกเกอร์ด้วย แล้วในคลิปวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยที่ตัดไปเนี่ย มันก็จะมีเป็นแบบมาเป็นก๊วนเนาะ เราเจอกลุ่มรถบิ๊กไบค์ที่มากัน สี่ห้า คัน แล้วก็มีน้ำใจให้กันเนาะ เรามีความรู้สึกว่าเราหลงรักกิจกรรมของชีวิตอย่างนี้ว่ะ เราก็จะขอปิดทริปเชียงใหม่วนขวาของเราครั้งนี้ก็แล้วกันนะ แล้วติดตาม Madame Phi Phi กันต่อไปนะว่าทริปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ Take care. Love you. Bye.
ฝนจะตกก็ตกไป แดดจะออกก็ออกไป ตัวเปียกตัวดำไม่เคยสน ประสบการณ์และความทรงจำจะยังคงอยู่ เชิญค่ะ ออกไปอยู่กับธรรมชาติให้ลมตีหน้า ดมกลิ่นดินชิมน้ำฝนกันให้สนุก แล้วพบกันค่ะ